อโรคยาปรมาลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขและก็สวัสดีท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับคำผางพุทธทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลฟ์ประเทศไทยพบกันผมก็นำเรื่องดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันสาระเกร็ดสุขภาพนำมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็งนะครับอย่าไปยึดถือเอาคนที่สูบบุหรี่กินเหล้ากินเบียร์แล้วมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีมาเป็นไอดอลนะครับก็เพราะว่าระบบป้องกันในร่างกายของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันเราอาจโชคไม่ดีเหมือนเขานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำเนิดเกิดมาพร้อมกับความโชคดีมีภูมิคุ้มกันที่มีความฉลาดแต่บางคนนะครับโชคไม่ดีเกิดขึ้นมาพร้อมกับพันธุกรรมที่ภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดภูมิคุ้มกันฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยเราไม่มีมาตรวัดกันนะครับเราอย่างที่บอกนะครับว่าเราอาจไม่ได้โชคดีเหมือนอย่างคนที่เขาดื่มเหล้าสูบบุหรี่กินเบียร์แล้วมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีนั่นก็เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนเรานั้นมันต่างกันนะครับดังนั้นนะครับเราจึงต้องระมัดระวังตัวเองในการใช้ชีวิตเพื่อความไม่ประมาทเราก็ควรที่จะมาดูแลส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับไม่ว่าในร่างกายของเราจะมีระบบภูมิคุ้มกันแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ฉลาดหรือไม่ฉลาดก็แล้วแต่นะครับเพื่อความไม่ประมาทเราจึงควรใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยการส่งเสริมภูมิคุ้มกันของเรานั้นให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอความเป็นจริงก็มีอยู่ว่าแม้คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ฉลาดคนที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับภูมิคุ้มกันที่ฉลาดนี้ก็อย่าได้ประมาทนะครับเพราะว่าหากคุณขาดการพักผ่อนดื่มเหล้าสูบบุหรี่ชีวิตที่สะสมไปด้วยความเครียดอายุมากขึ้นการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับแม้คุณจะมีภูมิคุ้มกันที่ฉลาดโดยกำเนิดอยู่แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นโรคมะเร็งได้นะครับเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันที่ลดลงจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั้นทำให้มีโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งได้นะครับโชคดีอยู่อย่างนะครับคนที่มีภูมิคุ้มกันที่ฉลาดคือเมื่อได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็ละเลิกการใช้ชีวิตเสเพลแบบเดิมๆเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตการกินการอยู่นะครับให้แตกต่างไปจากเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเกิดโรคได้จากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของตัวเองคนที่มีภูมิคุ้มกันที่ฉลาดเมื่อเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะรักษามะเร็งให้หายขาดได้นะครับเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของเขานั้นรู้จักกับมะเร็งอยู่แล้วนะครับเราก็คงจะเคยเห็นนะครับตามข่าวที่เห็นอยู่เสมอเสมอนะครับว่าคนที่ออกกำลังกาย มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแต่ก็ป่วยเป็นมะเร็งได้นะครับนั่นจะเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันภายในของเขานั้นถูกถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมที่ไม่รู้จักกับมะเร็งหรือที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดคนในกลุ่มนี้นะครับก็มักจะเกิดเป็นโรคมะเร็งชนิดเดียวกันและก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งชนิดเดียวกันนะครับคนกลุ่มนี้เมื่อเกิดเป็นมะเร็งแล้วก็จะรักษายากเพราะเนื่องจากว่าจะต้องอาศัยการรักษาของคุณหมอเท่านั้นความร่วมมือภายในร่างกายจากระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะครับคือระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเขานั้นไม่ได้ทำหน้าที่ในการกำจัดมะเร็งช่วยกันเลยก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเขานั้นไม่รู้จักกับมะเร็งนี่เองทำให้เกิดเป็นปัญหานะครับเราจะเห็นได้ว่าบางคนนะครับป่วยเป็นมะเร็งบอกกินสมุนไพรแบบนั้นกินสมุนไพรแบบแล้วจะรักษามะเร็งได้นะครับสมุนไพรหลายชนิดนะครับมีคุณประโยชน์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเมื่อภูมิคุ้มกันถูกกระตุ้นขึ้นมาภูมิคุ้มกันที่ฉลาดมันก็สามารถที่จะช่วยรักษามะเร็งไปด้วยนะครับแต่คนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดกินยังไงยังไงนะครับกินมากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นมามันก็เพิ่มขึ้นมาแบบด้อยประสิทธิภาพมันไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเลยนะครับเราจึงนิยมพูดกันว่าลางเนื้อชอบลางยาคือบางคนก็กินถูกบางคนก็กินไม่ถูกอันนี้เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาตลอดนะครับทางออกของผู้ที่มีภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดนะครับเมื่อเกิดเป็นมะเร็งทางออกที่ดีนั่นก็คือการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดแต่มันจะติดปัญหาตรงที่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะครับการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดคือการนำเอาเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยนะครับนำออกมาคัดแยกแล้วก็เพาะเพิ่มจำนวนแล้วจากนั้นกระตุ้นให้รู้จักกับมะเร็งในร่างกายของผู้ป่วยเองเสร็จแล้วนะครับก็ฉีดกลับเข้าไปสู่ร่างกายของผู้ป่วยเพื่อเข้าไปต่อสู้กับมะเร็งภายในร่างกายอันนี้คือลักษณะของภูมิคุ้มกันบำบัดนั่นก็คือนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับการป้องกันโรคเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าไม่ว่าภูมิคุ้มกันของเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่การที่เราเข้าใจภูมิคุ้มกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้มีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันฉลาดเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะป่วยหรือคนที่ภูมิคุ้มกันที่ไม่ฉลาดหาวิธีการเปลี่ยนภูมิคุ้มกันนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับหากป่วยเป็นมะเร็งการรักษานั้นก็จะรักษายากกว่าคนหนุ่มสาวนะครับเนื่องจากว่าผู้สูงอายุนั้นภูมิคุ้มกันต่ำนะครับมีภูมิคุ้มกันน้อยอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างถ้าหากว่ารักษามะเร็งด้วยการฉายรังสีหรือให้ยาเคมีบำบัดนั่นก็ยิ่งจะเป็นการทำลายระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปอีกจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุหลายคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเนื่องจากว่าภายในร่างกายนั้นขาดภูมิคุ้มกันรุนแรงนั่นเองนะครับไม่มีภูมิคุ้มกันพอที่จะไปต่อต้านกับโรคได้นะครับ เราจะเห็นได้บ่อยๆนะครับว่าผู้ที่อยู่ในช่วงของการรักษามะเร็งด้วยการฉายแสงหรือทำเคมีบำบัดนั้นนะครับก็จะต้องมีการหยุดเพื่อที่จะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันแล้วค่อยกลับไปรักษาใหม่ในช่วงที่หยุดการรักษานั้นแต่มะเร็งมันไม่หยุดอันนี้ก็จะเป็นข้อด้อยของผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำทุกวันนี้นะครับภูมิคุ้มกันมันสามารถที่จะเพิ่มกันได้นะครับสำหรับทางเลือกเพิ่มเติมที่อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักนำเอาไปเป็นตัวช่วยในการรักษาระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นให้มีความแข็งแรงผลิตภัณฑ์นี้มีความสามารถในการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการเพิ่มจำนวน เอ็น เค เซลล์ขึ้นมา เอ็น เค เซลล์นี่ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นภูมิคุ้มกันชนิดที่ไม่จำเพาะเป็นภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดที่สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับและในขณะเดียวกันนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดโดยกำเนิดการนำเอาภูมิคุ้มกันจากแหล่งอื่นเข้าไปอยู่ในร่างกายของคุณก็เท่ากับว่าเปลี่ยนนิสัยให้ความรู้แก่ภูมิคุ้มกันของคุณอีกทางหนึ่งซึ่งจะไปพัฒนาภูมิคุ้มกันของคุณให้รู้จักกับมะเร็งนะครับดังนั้นการบริโภคผลิตภัณฑ์นี้นะครับในทุกๆวันก็จะเป็นการเปลี่ยนภูมิคุ้มกันของคุณในทุกๆวันเช่นเดียวกันจากภูมิคุ้มกันที่ไม่ฉลาดผลิตภัณฑ์นี้ก็สามารถที่จะสอนภูมิคุ้มกันของคุณให้มีความฉลาดได้จากคุณสมบัติของตัว Transfer Factor ที่เป็นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือสาระบางส่วนของการดูแลภูมิคุ้มกันนะครับในกรณีที่ภูมิคุ้มกันของเราอาจจะไม่ฉลาดพอที่จะรู้จักกับโรคนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาด้านภูมิคุ้มกันนะครับไม่มั่นใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของคุณนะครับก็แนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่ประมาทในการที่จะดูแลระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับสามารถคลิกซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจโฟร์ไลฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
four life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within two hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. four life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system.
Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try four life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.